สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราชวนกันมาเที่ยวงานย้อนวันวานเมืองเก่าห้วยยอด ชมวิกหนังจำลองละครเวทีบอกเล่าความรุ่งเรืองยุคเหมืองแร่ดีบุก ชิมช็อปอาหารท้องถิ่นรสเลิศ ซึ่งบรรยากาศงานจัดที่ลานวัฒนธรรมวัดห้วยยอด ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังค่ะ ทางอบจ.ตรังร่วมกับเทศบาลตำบลห้วยยอด และชุมชนย่านเมืองเก่าห้วยยอด จัดงานย้อนวันวานเมืองเก่าห้วยยอด ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าตรัง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวและบริการ ในพื้นที่ชุมชนเมืองเก่าจังหวัดตรังให้กลับมาคึกคักอย่างต่อเนื่อง ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยวเมืองเก่าตรังให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น อนุรักษ์เมืองเก่าและสืบทอดวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของจังหวัดตรังให้คงอยู่คู่กับจังหวัดตรังต่อไป โดยการจัดงานย้อนวันวานเมืองเก่าห้วยยอดครั้งนี้ มีนายบุญเล้ง โลสถาพรพิพิธ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และไฮไลท์ที่สร้างสีสันให้งานคือการแสดงละครเวทีที่บอกเล่าถึงความเป็นมาของชุมชนห้วยยอด การเข้ามาของจีนโพ้นทะเลและการทำเหมืองแร่ดีบุก ที่อำเภอห้วยยอดมีความเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก ซึ่งผู้แสดงทั้งหมดเป็นชาวบ้านในอำเภอห้วยยอด โดยเรื่องราวบอกเล่าถึงชุมชนการค้าตลาดห้วยยอด กิจการเหมืองแร่ดีบุกในอำเภอห้วยยอด ที่เฟื่องฟูมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอื้อให้ผู้คนจากทั่วสารทิศย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดตรัง และชาวจีนโพ้นทะเลเป็นกลุ่มหลักที่เดินทางเข้ามา บางส่วนเดินทางออกจากประเทศจีนโดยตรง และส่วนหนึ่งมาจากปีนัง คนจีนเข้ามาเป็นกรรมกรเหมืองแร่ คนที่มีเงินจะมาลงทุนค้าขาย โดยชุมชนการค้าตลาดห้วยยอดเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนโพ้นทะเล ขณะที่ผู้จับจ่ายใช้สอยส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ และแรงงานเหมืองแร่ตลาดห้วยยอดในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีความคึกคัก นอกจากนี้บริเวณตลาดห้วยยอดเป็นที่ตั้งของตลาดสดหนึ่งแห่ง โรงฝิ่นหนึ่งแห่ง ธนาคารสองแห่ง โรงภาพยนตร์หรือวิกหนังสองแห่ง โรงแรมสี่แห่ง โรงงานยางสองแห่ง โรงขลิบยางหนึ่งโรง โรงไฟฟ้าหนึ่งโรง โรงพิมพ์หนึ่งโรง โรงเลื่อยหนึ่งโรง และอุตสาหกรรมเหมืองแร่ดีบุกสามแห่ง โดยบรรยากาศในงานยังมีกิจกรรมออกร้านจากร้านค้าชุมชนจำนวน สามสิบ ร้านค้าที่เน้นขายอาหารท้องถิ่นของอำเภอห้วยยอด เช่น ร้านขนมเค็ม กุนเชียงหมูย่าง ขนมพองเค็ม เส้นหมี่น้ำแกง หมึกย่างทรงเครื่อง ก๋วยจั๊บโบราณข้าวยำ เป็นต้น และร้านค้าทั่วไปอีกนับร้อยร้านค้า ทำให้วันนี้มีประชาชนที่เดินเที่ยวงานส่วนใหญ่แต่งกายชุดลายดอกสีสดใสและชุดย้อนยุคเพื่อให้เข้ากับธีมงานอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตเมนูชุมชนให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ชิมฟรีกันอีกด้วยค่ะ เช่น ซาลาเปาแฟนซีจากร้านคุณปลาซาลาเปา และการทำขนมกรอบเค็มจากร้านโกยอดขนมสูตรกง เมื่อผู้ร่วมงานเดินชมชิมช็อปของอร่อยของอำเภอห้วยยอด เสร็จแล้วจุดที่พลาดไม่ได้ที่จะไปกันต่อก็คือจุดนี้เลยค่ะ เป็นจุดที่ผู้มาเที่ยวงานต้องสะดุดตาเป็นจุดแรกคือ โรงหนังหรือวิกหนังจำลอง ซึ่งในอดีตวิกหนังหรือโรงหนังสแตนด์อโลนในอำเภอห้วยยอด เป็นธุรกิจที่เฟื่องฟูเป็นอย่างมาก และเป็นที่นิยมของผู้คนในสมัยนั้น วิกหนังจำลองในงานนี้กั้นด้วยสังกะสี มีการเก็บค่าผ่านประตูเด็ก ห้า บาท ผู้ใหญ่ สิบ บาท ภายในเป็นเก้าอี้วางเรียงกันเป็นแถว ตกแต่งผนังด้วยภาพโปสเตอร์หนัง ผู้ที่มาเที่ยวงานต่างมาแวะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก และนี่ก็คือบรรยากาศสีสันของงานย้อนวันวานเมืองเก่าห้วยยอดนะคะ หากใครที่สนใจจะมาเที่ยว ห้ามพลาดนะคะ งานมีไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะคะ อุดหนุนสินค้าชุมชนของดีของเด่น ชมชิมช็อปแชะ อำเภอห้วยยอดค่ะ ตรังสตอรี่ รายงาน